สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับใน คลิปวิดีโอนี้วันนี้ เราจะมาพูดถึงระบบช่วงล่าง ระบบรองรับน้ำหนักของรถยนต์อีกแบบหนึ่ง นะครับได้แก่ ทอร์ชั่นบาร์ระบบรองรับน้ำหนักแบบทอร์ชั่นบาร์นะ แบบทอร์ชั่นบาร์เนี่ย นะครับ ก็ จะมี ความพิเศษนะครับอของระบบทอร์ชั่นบาร์เนี่ยก็คือมีความพิเศษตรงที่ว่า สามารถ ปรับระดับความสูงความต่ำของตัวรถได้นะครับซึ่งไม่เหมือนกับระบบรองรับน้ำหนักแบบอื่นที่เรียนมาแล้วอย่างเช่น แบบใช้สปริงหรือใช้แหนบ ซึ่ง แบบสปริงกับแบบแหนบเนี่ยกรณีที่ต้องการ เปลี่ยนระดับความสูงความต่ำเนี่ย จะต้องมีอุปกรณ์เสริมหรืออาจต้องมีการตัดมีการดัดแหนบแต่ว่าสำหรับทอร์ชั่นบาร์เนี่ยเราสามารถใช้และใช้แค่ประแจขันน็อตเพื่อจะปรับความสูงความต่ำ ความแข็งความ นุ่มนวลของระบบรองน้ำหนักได้นะครับ แต่ว่าก็ จะมี ลักษณะนะครับเป็นลักษณะเป็นสปริงที่เป็นแท่ง นะครับติดตั้งขนานไปกับตัวรถนะครับติดตั้งไปขนานกับตัวรถ นะครับ ก็จะเป็นระบบรองรับน้ำหนักอีกแบบหนึ่งซึ่ง อนอกจากวันนี้เราจะพูดถึงระบบรองรับน้ำหนักแบบทอร์ชั่นบาร์แล้วก็จะพูดถึงเหล็กกันโคลงด้วยซึ่งทำมีคุณสมบัติในการทำงานคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าทำหน้าที่ต่างกันก็คือทอร์ชั่นบาร์เนี่ยจะเป็นระบบรองรับน้ำหนักที่ ปรับความนุ่มนวลของล้อนะครับของของรถส่วน กันโคลงเนี่ยก็จะ ปรับให้รถนั้นสมดุล ไม่มีไม่เกิดการ ยุบ เอียง รถข้างใดข้างหนึ่งเพื่อไม่เกิดการโคลงของรถในขณะที่ เกิดสภาวะ ที่ขับขี่ไปแล้วถนนมันไม่ราบเรียบนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ
หน่วยที่เจ็ด เหล็กกันโคลงและทอร์ชั่นบาร์ เหล็กกันโคลง เหล็กกันโคลง ทำหน้าที่ลดการโคลงตัวของถังรถ เนื่องจากถูกแรงเหวี่ยงในขณะที่เลี้ยวรถ ทำให้การยึดเกาะถนนดีขึ้น โดยที่เหล็กกันโคลงจะถูกติดตั้งอยู่กับปีกตัวล่าง ด้วยยางรองและก้านต่อ ส่วนตรงกลางของเหล็กกันโคลงจะยึดติดกับตัวถังพร้อมด้วยบุชยาง ทอร์ชั่นบาร์ ทอร์ชั่นบาร์คืออุปกรณ์ที่ทำมาจากวัสดุที่สามารถยืดหยุ่นและต้านทานการบิดตัว โดยที่ปลายด้านหนึ่งของทอร์ชั่นบาร์จะถูกยึดติดกับโครงรถหรือตัวถัง ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งยึดติดอยู่กับปีกนกตัวล่าง ทอร์ชั่นบาร์มีคุณสมบัติในการดูดกลืนพลังงานต่อหน่วยของน้ำหนักเมื่อเปรียบเทียบกับสปริงชนิดอื่นๆ ขั้นตอนการถอดเหล็กกันโครงรถยนต์ หนึ่ง ใช้แม่แรงยกรถแล้วใช้ขาตั้งรองโครงรถ สอง ถอดน็อตและยางยึดเหล็กกันโครงทั้งสองข้างออกจากปีกนกตัวล่าง สาม จากนั้นให้ถอดบุชและแผ่นยึดเหล็กกันโครง ขั้นตอนการถอดทอร์ชั่นบาร์ หนึ่ง ให้ทำเครื่องหมายไว้ที่เกลียวปรับตั้งความสูงของรถกับปลอกยึดเกลียว สอง ทำเครื่องหมายที่ทอร์ชั่นบาร์กับแขนรับแรงบิดเพื่อสะดวกเวลาประกอบ สาม คลายน็อตยึดแขนรับแรงบิดของทอร์ชั่นบาร์ จากนั้นจึงถอดทอร์ชั่นบาร์ออก ขั้นตอนการตรวจสอบเหล็กกันโครง หนึ่ง ตรวจสอบเหล็กกันโครงรถ สอง ตรวจสอบขณะประกอบเข้ากับปีกนกตัวล่าง ขั้นตอนการตรวจสอบทอร์ชั่นบาร์ หนึ่ง ตรวจสอบเหล็กทอร์ชั่นบาร์ สอง ตรวจสอบการทำงาน การปรับตั้งความสูงของรถ ขั้นตอนการประกอบเหล็กกันโครงและทอร์ชั่นบาร์ ให้ปฏิบัติย้อนขั้นตอนการถอดเหล็กกันโครงและทอร์ชั่นบาร์ แล้วนำรถลง
ครับในในเนื้อหาในรายละเอียดที่ครูเสนอเสนอไปอาจจะยังไม่ละเอียดมากนัก เดี๋ยวเวลาที่เราลงมือปฏิบัติ ในหน้างานจริง เราจะได้ อธิบายละเอียดกันจริงตอนที่เราได้ ถอดกรอบหรือเราได้ทดลองทำปฏิบัติงานในชั่วโมงปฏิบัติงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ เดี๋ยวครูก็จะมีวิดีโออื่นๆที่ เกี่ยวกับเรื่องของเหล็กกันโคลงหรือว่าทอร์ชั่นบาร์เนี่ยให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะจากคลิปวิดีโอที่สอนนี้เพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมในการประกอบ ความรู้ที่นักเรียนจะใช้ ในการที่จะมาลงมือปฏิบัติ และส่วนหนึ่งก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้จากหนังสือบทเรียนที่นักเรียนได้ได้รับแจกไปนะครับ ก็สำหรับ เรื่องของ ทอร์ชั่นบาร์แล้วก็เหล็กกันโคลงในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ